อ๋อได้แล้วเห็นแล้ว
ปลาหม้อที่หายไป
เขียวปืดมันจ้า
ปลาหม้อที่หายไป
เห็นแล้วเขียวปืดน้ำน้ำจ้า
อันน่าปลาหม้อที่หายไปพบเลย
Sorry ass DJ.
รำ
โยครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดวันนี้บังเอียดจะมาช้อนปลากัดหลังบ้านตัวเองเป็นบ่อที่ว่าบังเอียด จับปลากัดมาแล้วก็ปล่อยในนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ปลากัดสายพันธุ์ไหนบ้างมีกี่สายพันธุ์5 ฟองไหมมึงจาน
มัน
มันเหรอ ไม่ใช่ไหม
ดูหัวมุมดูตามข้าวดู
ดีหัวมุมนี่มึงจ๋าว่าหัวมุมนี่มีแน่เลยมาดูทุกคน ตากล้องหัวมุมไหนมึงจ๋า
ตามล่าปลาหม้อที่หายไป
หัวมุมนี่เหรอเอาเลยนะ
ช่วงเลยเหรอ
ดีดามตัวหนึ่ง
ดอกแรก
เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน ดีดามตัวหนึ่งดึกมันนะ
เดี๋ยว เห็นไหม
โอ้ย
ปลาหม้อที่หายไป
ปลาหม้อที่หายไป
นี่
อ๋อหน่อปลาอ๋อหน่ออ๋อหน่อเลยมั้ย
เลย อ๋อ อ๋อปลาหม้อที่หายไป
น่ะพูไหมพูไหมพูไหม เมียพี่
เมียพี่ปลาหม้อที่หายไป
ตรงนี้ลาว ปลาหม้อที่หายไป
ปลาหม้อที่หายไป
อ๋อหน่อปลา
ขึ้นมาแล้วกลัวกัน
โอ้ยนี่มันจอ โอ้โหโพ่โพ่โพ่เก็บโพ่ก่อนมึงแกตัวนึงใส่ถุง
ปลาหม้อที่หายไป
เก็บโพ่เก็บโพ่เราเก็บปลาโพ่ขึ้นมาพรมน้องมึงแกเนาะ โพ่ขึ้นมาพรมนี่ทุกคนมึงจ่าตากล้องดู
ปลาหม้อที่หายไปเอา
เราได้โพ่มาตวงแล้วติดเชื้อหม้อแล้วมึงเจ้านี้
ติดเชื้อหม้อเร็ว
ตักน้ำก่อนนะคุณพี่จัดไป เดี๋ยวมาดูว่าเราได้โพ่กี่ตัวนะเก็บโพ่ก่อนเนาะ
ปลาหม้อที่หายไปของมังเอียด
โอเคเอามึงจ่าตรงนี้ว่ามีดาว
ปลาหม้อที่หายไป
มีดาวตรงนี้น่าจะมีดาว
บังเอียดคลิปได้ว่าลงยัง
คลิปไหน
ที่เต้น
แตนใช่เหรอไม่ลงที่อันนู้นอยู่เลยเดี๋ยวนี้
บังเอียดเอาตอนโดนเต้นใจใส่ไปกันน่ะ
ใช่ใช่โอ้ได้แล้ว
ไหนไงพุทธเลยไม่มี
มึงจ่าได้แล้ว
ติดมาเร็ว
ได้แล้วได้แล้วไม่รู้แหละมาดู
ปลาหม้อที่หายไป
อ๋อหนอน้ำปืด
บ้าบดำปื้ม
ผัวเมียวะตัวนี้
โอ้
ไม่ใช่เมีย
ปลาหม้อที่หายไป
เมียเมียเมีย
เบิดหมดแล้วหลาน
เบิดแล้วเหรอ
บุมบัมบุมบัมอยู่ดู ปลาหม้อที่หายไป
โอ้โหมึงจ่า
บุญพันนั้นเลย
เออ
อยู่ใต้บัวนี่บางที
หลานนะปลามึงจ่า
ติดมาเร็ว
มันน่าเห็นเลยเบอร์
เห็นแต่ไกลเลยนะ
เออ
ปลาหม้อที่หายไป
อันน่ะ อันละคนปลา
ปลาหม้อที่หายไป้
โอ
โอ้ล่ะนั่นตัวผู้ชัดๆเลยตัวนั้น
ห น่อยอ่ะ ผู้มันเนอะ หูหลุดไปในตวง
นั่นน่ะตัวนั้นเลยตัวผู้ตัวนอนอยู่ล่าง
ในผู้ อ๋อตัวนู้นเมียเหรอ
เออนั่นน่ะตัวนั้น
เล็กแดงไหมพวน
ไม่รู้เลย
เล็กแดงเงี้ยไหม เราเอาตัว
จะไปไหนนี่บังเอียด
ฮะ ไปไหนเนี่ยมังตูนเนี่ยจับปลานี่
จะไปไหนอ่ะ
จับปลามาโฟมเลยแล้วก็ขึ้นขวด
ปลาหม้อที่หายไป คนเล่ไปในชา
คนไหนไปในชาติ ไหนพี่ตูน พี่ตูนว่าได้หม้อไหมพี่ตูน
คนเล่ไปในชา บ้าบวชขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งบ้า บลุ้นเราฟังยุงก็ติดมา
อ๋อปลานกยูงก็มี จ้า
ฟังยุงก็ติดมา
ลงเลยดีกว่า
ลงแล้วทุกคนบรา
เอาจริงเลยทุกคน
บรา รุนแล้วเดียนบรา
ปลาโม่ที่หายไป
ปลาหม้อที่หายไป
ปลาโม่ที่หายไป
บรา บรา ติดไม้
โอ้โหปลาโม่ที่หายไป
ปลาหม้อที่หายไปเจอเร็ว
เจอแล้วฮันน่า ฮันน่ามึงจอปลาโม่ที่หายไปนี่
บรา บราปลาหม้อที่หายไป
ฮันน่ามึงจอ นี่
ปลาหม้อที่หายไป
ดูอ่ะ
ฮันน่าปะฮัน้น่า
โอ ปลาหม้อที่หายไป
ฮันน่า ฮันน่า
ปลาหม้อที่หายไปเดี๋ยวตรงนี้
มันไม้ตัวนี้ฮันน่า
มันไหมปลาหม้อที่หายไป
มันไม้อ่ะฮันน่าฮันน่า
ยังไม่ใช่ทียังไม่ใช่ที
ไม่ใช่ที่เหรอ
ปลาหม้อที่หายไป
ดีจ้ะ
ยังไม่ใช่ที
ไม่ใช่ที่เลยมึงจ้ะ โอ้โหใต้นี้มันพี่
ปลาหม้อที่หายไป
ช้อนกันวันพง
อะไรนะ
ปลาหม้อที่หายไป
ช้อนกันวันพงมึงเนี่ย
ว้าวจ้าเนาะ
ปลาหม้อที่หายไปยังไม่
โอ้ไม่กลัวโอ้แหกมาแล้วตัวนั้นแต่ว่า
โอ้ตัวนึงเหก ปล่อย
ไม่เอาเนาะแหกเลย ผมไม่ได้เดี๋ยวตรงนี้น่าจะได้
ที่หายไป หลบมันที่เดิมไหมเรา
ไม่ปือแล้วมันอาจจะเวียนไปอยู่นี้เวียนไปเวียนมาอยู่ตรงนี้
นั่นน่ะวิ่งดำมาแล้ว
อันน่ะอันน่ะ
มีได้ทุกตักแต่ว่าบ่อนี้
ใช่ใช่ได้ทุกตักว่าบ่อนี้เป็นบ่อพิเศษ
โอ้หัวมุมปลายนู่นหลาเลย
บ่อพิเศษใช่ไหมพี่ตูน
บังเอียดก่อนตรงนี้หนึ่งตัก
ได้เลยครับพี่ตูนแป๊บนึง
นี่ตรงมุมนี้
หม้อที่หายไป บาบ
คือตักนี้มาปือบ้าง
บาบ
มันจะ
แมว
สองตัว
ฝั่งนี้บังเอียด
เดี๋ยวพี่ตูนแป๊บนึง
เนี่ยปลานี่ปลาขี้ไกลเขียวนี่
นี่เหรอ ไฟเขียวเนี่ย โอ้โหคลุกคลักหมดตรงนี้
ตรงนี้แหละที่ผมว่า
จริงเหรอพี่ตูนว่าตรงนี้
นั่นน่ะติดมาแล้วตัวนึงแต่ว่า บรา
เออ
ไม่มีตัวใหญ่เลยตัวใหญ่ไปในหมอนนอนท้อง
หรือว่าใครมารักมันแล้ว
เรียบร้อยใครมาลักมาแล้ว
อ๋อได้แล้วเห็นแล้วเขียวปืดมันจ้า
ปลาหม้อที่หายไป ปลาหม้อที่หายไป
เห็นแล้วเขียวปืดน้ำน้ำจ้า
อันน่ะปลาหม้อที่หายไปพบแล้ว
ล่อ นี่โอเคลุงจ้า
โอเค
พอพันเนาะตัวนี้เนาะ
พอปัดเลย
ครับผม ครับผมว่าอีดนั่นน่ะ
ปลาหม้อที่หายไป
น่ะสองแล้วโอ้ยโอ้ยดึงกลับแล้วเหรอ
วิ่งนี่กันเหลาในบ่อนี้
ไม่รู้ไม่แน่กันนะ
วิ่งยังกันเหลาน้องๆบ่อนี้อย่าเที่ยวลง
ไม่รู้ไปไหน เอ้ยลงไม่ได้นะ
ไม่ได้
ใครลง700 พันห้านะ
มาน่ะอันน่ะ
ใจเย็นน้องจ่า
ดูว่ามุมด้วย
ผมไหนผมนู่น
กลางกลางนั่นแต่ว่าหญ้ากลุ่มๆ
เนี่ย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  เนี่ย
ปลาหม้อที่หายไป บาบ
บาบางจ๋าว่าตรงนี้ถึงว่า
ปลาหม้อที่หายไปนั่นน่ะเป็นหัวกลัว
ล่อบอกกู
บังเอียดนู่นตรงมุมน้ำดำ
มุมนั่นเหรอโอเคจัดไป
ตรงนั้นแหละบังเอียดตรงหน้าบังเอียด
นี่เหรอมุมนี้เหรอ
ปลาหม้อที่หาย
มุมนี้เหรอ
ใช่
ไป
มุมนี้ มันพี่ตูนว่าเห็นว่าน่าจะได้กันนะ ต้องแกเนาะ
ไม่เอา บ้าปลาหม้อที่หายไป
ล่อโอเคเลย
ปลาหม้อที่หายไป
คู่นี้จะได้ต้องแกเนาะ เห็นไหมทุกคน
ปลาหม้อที่หายไปี่
น ทุกคนพูดเห็นไหมจะได้น้องแกเนาะ
ปลาหม้อบังเอียด
ในหม้อที่ดีอยู่หลังดีหม้อ
ปี80 ยุทธนะครับ
หม้อแกงส้มไหม
มาดูปลาหม้อที่หายไป
ดีหม้ออยู่ดี หม้ออยู่ดีน้องแกเนาะ
ปลาหม้อที่หายไป นั่นแหละไตรักใครรักในเรโชกัน
ใช่เนี่ยตาดักเนี่ย
ปลาหม้อที่หายไปเลยตักนี้นะ
แต่ตักนี้นะวางแกเบอร์
ขึ้นมาเรื่อยๆปลื้ดปลาหม้อที่หายไป
ล่อน่อน่อ
ลูกเขียด
โอ้รอ
น้ำปืดมึงแกหม้อจริงไหมตัวนั้น
อ๋อดำปืด
นี่
นั่นน่ะตัวอะไรบังเอียด
สวยนะตัวนี้เนาะ รอตัวนี้เก็บพูดเลยทุกคนดู
โอ้
รออุ้ย
ยบังเอียดระวัง
อุ้ยสวยจัดอ่ะอุ้ย
ดีรอยยุทธนะครับปลาหม้อที่หายไป
รอยยุดเลยรอสวยจัด รอยยุดเลย
ปลาหม้อที่หายไปโอ้ว้าว
รอจับตัวนี้สวยนะ เฮ้ย
ว้าว
พี่ตูน
ดำปืด
ว้าว
สวยนะตัวนี้เนาะใส่ถุง
ว้าว ใส่ถุงได้สวย
ไหนที่ไหนที่
ปลาหม้อที่หายไป
โอ้ ไม่ต้องไปไหนแล้วมึงเอียดมึงจ้า
เฝ้าแต่บ้านตัวเองเลย
ผ่านไหมถือไว้มึงจ้าเอาเลยเอาเลย
เอาเลยนู่น รุนกระต่ายอันเลย
ตอนนี้เหรอ
ว่า
มันน่าอยู่แต่นี้เนาะ
ปลาหม้อที่หายไป บ้า
นอนล่ะโม่เมียเบอร์นี้
มานะปลาหม้อที่หายไปปลาหม้อที่หายเมีย
เมียง
ปล่อย
ปล่อย
เรียบร้อย
ตรงนี้เหรอบางนัดต้องจ้า
มาแล้วทุกคนดูปลาหม้อที่หายไป บ้า บ้า
นั่นน่ะกบ
ลูกเขียด
โอ้ย
โป้เล็กแมว
นู่บังเอียดบังนู่
แล้วลาว
ไล่เวลาเอาพี่ตูนว่าบางเหยียดว่า
นี่เยอะขึ้นเพื่อเดี๋ยว
เยอะขึ้นไป
ฝั่งนี้ลาวตรงนี้มีว่านามี
ปลาหม้อที่หายไป
หายไปได้ลาวหายไปแล้วไม่พบสักที
สักที
หรอแต่ว่าอันนี้มันนกเรงกันเหมือนกันเนาะ
รู้ไปอยู่ไหนที่
เบื่อว่าปลามติดอยู่ในรูนี้มั้งไง
สูบน้ำออกบังเอียด
นี่ไว้หีด
เรียบร้อยว่าอีดว่าของว่าอีด ของว่าอีเป้
ได้เลย ไว้สวยไหมเอง
ปลาหม้อที่หายไป
ได้ไหมตักนี้
บ้า บ้า นี่ต้องตักปลาหางนกยูงหางสวยล่ะ
รอมันอยู่
หางเต็มเลย
โอ้โหแมวเนาะ ไปต่อเวลาปีเดิมจะ
เย็นละปีเลยใช่ไหม
รูนี้น่าได้เห็นว่ามีโครงด้วย
น้ำลายไหม
ไหนไม่ใช่เฮ้ยมึงพี่ตูนถือน้ำลายมันตอนไหน
ปลาหม้อที่หายไป
รับพี่ตูนก่อน
บ้า
อันน่ารอ
อันนอลูกเขียดเขียดมากจริงนะ
ประกาศชุดไหนมาทุกคน
มันมากินปลา
เครียดนะเครียดไม่กิน
อายเขียดไม่กิน
แต่มันมาอยู่ด้วยนี่ปลามันยืนเต็มเลยตรงนี้
เขียดมันหาที่หายไป
บังเอียดนู่ตรงเนี้ย
จริงเหรอตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ
เรียบร้อยปลากัดที่หายไป
ตรงนี้มึงจ้ะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ได้ไหม
ไม่รู้สิ ดูพี่ตูนต้องไปอยู่มุมตรงเหยียด
มุมดูพี่ตูน
ปลาหม้อที่หาย
รอได้แล้วมึงจ่ายแล้ว
ไหนคนไปไหม ไม่ ไงที่หัวกูเต็มหมด
มีหน่วยประกาศมึงจ้ะ
เนี่ยมุมที่ว่าไว้อีด
มาอยู่นี่เหรอ ตรงนี้เหรอ มุมนี้เหรอมึงจ้ะ นี่เหรอ ขึ้นไปทีพี่ เสื้อบังเอียดรอ
เรียบร้อยหลุลาหมดเลย
หมดแล้วนะ
หมดเลย
พี่ตูนเหยียบตะเมย
ปลาหม้อที่หายไป ไปอยู่ไหน ใช้มาตานี้รักที
อันนี้โอ้เนี่ยฟองจ้า เห็นปะฟองเลยตรงนี้ มันเลยตรงนี้เนาะ
เดินเดินจนเป็นฟองเองง่าย
จ้าว่า
โอ้เห็นแล้ว
เห็นแต่ไกลแล้วตัวหนึ่ง
ว้า
ไหนเนี่ยนั่นล่อดำเลยตัวนั้นเลยปลาหม้อ
นั่นน่ะดำนอตัว นี่ไงเจอแล้ว
เมีย
เมียด้วยตัวว่า
เบิกไม่เอาเลยเมีย
ปลาหม้อที่หายไป ไว้
ไว้แล้วล่ะ
ปลาหม้อที่หายไป
อ๋อปลาน้องยุงก็ปลาน้องยุงที่อยู่ ตรงนี้แน่นอนเริ่มจ้าเนาะ
นั่น เดิน
สาว่าหลายรอบอันนี้ตรงนั้น
ไว้ แบบมาหยอบลาวเลยพอหมวยตานุ่มไปอยู่เราไปตาอยู่ตาดู
ใช่มันหวยไปหวยมานะพี่ตูน มันหวยไปหวยมาพี่ตูนเข้าใจไหม เห็นไหม อันนั้นพี่ตูน
นั่นน่ะเป็นแตกๆนั่น
พอแล้วมันเหนื่อยแล้ว
นั่นน่ะใต้นี่ทักวักนี่ใต้ย่ารกนี่เออ
ตรงนี้เหรอได้จะไปกันจ้า
บ้า วาบ มาแล้วทุกคนเออ วาบลูก
อะไร
กรอบ
เขียด
มังจ่า
ผลมาแล้วทุกคนเออนู่โลกนี้
โอเคทุกคนฝนก็ตกแล้วโอเคเป็นไงผลนาน
ผลนานได้38ตัว
โอเคเดี๋ยวเราไปค่อยๆขึ้นฟอร์มใส่ขวดให้ทุกคนดูกันฝากกดไลค์แชร์ได้ตามเลยคลิปหน้าจะไปยิงเป้งทำเรียนเพื่อสวย